พอล แกรมเคยบอกว่าแบบ Microsoft is dead เลยเนี่ยนะครับ วันนี้ Microsoft คือบริษัท อันดับหนึ่งไม่ใช่ใน tech นะฮะ อันดับหนึ่งของโลกนะในเชิงมูลค่านะครับ หุ้นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ และเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของโลก นะครับ คำถามก็คือว่า ปกติเนี่ยฝรั่งเขาใช้คำว่า million dollar question ใช่ไหมคำถามที่สำคัญมากๆ มายังไงนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความหนึ่งของคุณ โอบาซันโจนะครับคุณโอบาซันโจนี่เป็นอดีตพนักงานของ Microsoft แต่ว่าอยู่มานานมากนะฮะอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึง สองพันสิบเก้า ด้วยระยะเวลาที่เขาอยู่ Microsoft สองพันสอง สองพันสิบเก้า เนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนตัว ซี อี โอ นะครับ ซี อี โอ ของ Microsoft เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวสำคัญเลยก็คือตอนที่ Steve Ballmer ก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคุณ Satya Nadella แบบทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องย้อนความไปแบบนี้ก่อนว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปในถึง Microsoft ในช่วง สองพัน ปี สองพัน ถึง สองพันสิบ เนี่ยนะครับตอนนั้น Microsoft อยู่ในจุดที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแย่ ในเชิงของว่าไม่ได้เป็นบริษัท Tech Company ที่ ที่เจ๋งหรือ cool หรือแม้แต่กระทั่งมีความ relevant น่ะใช้คำนี้แล้วกันอ่ะยกตัวอย่างนะฮะ Paul Graham Paul Graham คือ founder ของ Y Combinator นะครับ Paul Graham เคยเขียนในปี สองพันเจ็ด ว่าบริษัท Microsoft เนี่ย ผมเขียนอย่างนี้แล้วนะ Microsoft is dead นี่คือบทความที่ Paul Graham เคยเขียน นะฮะแล้วก็ในนั้นเขาก็พูดถึงว่า Microsoft เนี่ย irrelevant คือแบบไม่มีความเกี่ยวข้องกับโลกของ tech นะฮะด้วยเหตุผลของการมาถึงของอินเทอร์เน็ต Mac แล้วก็ Google นะครับ ถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ Y Combinator เนี่ยเขาจัดงานนะฮะ แล้วก็เขาก็เป็น Demo Day อ่ะเหมือน Demo Day พวกของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เชิญสตาร์ทอัพเชิญบริษัท tech อะไรเงี้ยนะฮะ เขาไม่เชิญ Microsoft อะนะฮะเชิญ Yahoo ซึ่งณตอนนั้นน่ะปี สองพันเจ็ดอะนะฮะ Paul Graham ซึ่งก็เป็นขาใหญ่มากๆในวงการนี้เขาก็คิดว่า Yahoo เนี่ย relevant กับ business มากกว่า Microsoft อีกนะครับมันเกิดอะไรขึ้นคือตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ คุณสัตยาจะมาสมัยที่ Steve Ballmer เป็น ซี อี โอ เนี่ยนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยก็คือเหมือนใช้บุญเก่าอะนะฮะกินบุญเก่าแล้วก็บริษัทที่ใช้คำว่า know it all คือฉันรู้ทุกเรื่องฉันเก่งที่สุด product ที่ดีของของ Microsoft ก็คือ Windows ใช่ไหมกับ Office เนี่ยก็คือเราก็พยายามเหมือนกับดึงเงินออกมาตรงนั้นให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ดึง corporate ก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่ service อื่นๆที่บริษัทพยายามทำนะครับ Microsoft พยายามทำอะไรบ้างนะฮะ Mobile Operating System ฮะมันชื่อไหนนะ Microsoft Phone เราจะไม่ได้นะครับ อีเมลที่เป็นแบบ consumer email ที่จะมาแข่งกับ Gmail นะครับ Social Network Microsoft ก็เคยทำนะ Search Engine นะครับ Music นะฮะเคยทำหมดเลยนะครับ แล้วก็ fail เกือบทั้งสิ้นนะฮะ ในช่วงนั้นน่ะในช่วงที่ Steve Ballmer อยู่เนี่ยราคาหุ้นของ Microsoft เนี่ยจะบวกลบ สอง เหรียญจาก ยี่สิบเจ็ด เหรียญก็คือ มันจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า และไม่เกิน ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็หุ้นเนี่ยขึ้นไปประมาณแถวๆสัก สามสิบสี่ วันที่ Steve Ballmer ลงจากตำแหน่งในปี สองพันสิบสาม นะครับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ Satya Nadella ก็เข้ามาบริหารงานที่ Microsoft แล้วก็เปลี่ยนแปลงของเยอะมาก แต่สิ่งที่สัตยาคุณสัตยาทำมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็คุยกับคนที่ทำงาน Microsoft ด้วยเนี่ยนะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของ culture นะครับมันเป็นเรื่องของ culture Microsoft จากวันนั้นซึ่ง พอแกรมเคยบอกว่าแบบ Microsoft is dead เลยเนี่ยนะครับวันนี้ Microsoft คือบริษัท อันดับหนึ่งไม่ใช่ในเทคนะฮะอันดับหนึ่งของโลกนะในเชิงมูลค่านะครับหุ้นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญและเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของโลก นะครับ คำถามก็คือว่า ปกติเนี่ยฝรั่งเขาใช้คำว่า million dollar question ใช่ไหมคำถามที่สำคัญมากๆ มายังไงนะครับแน่นอนว่ามันไม่ใช่ความพยายามของคนคนเดียวแต่การเปลี่ยน ซี อี โอ มาเป็นคุณสัตยาเนี่ยมีผลจริงๆนะครับและ ผู้เขียนซึ่งเป็นพนักงาน Microsoft ไป สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะฮะเห็นทั้งสองยุคเนี่ยเขาสรุปออกมาได้ ห้า ข้อนะครับเขาบอกข้อที่หนึ่งนะฮะคำพูดที่ว่า culture eats strategy for breakfast เป็นจริงที่สุด คือคุณจะคิด strategy ยังไงก็ได้แต่ถ้า culture คุณผิด ยังไงก็ผิดนะครับ ในยุคเดิมเนี่ยยุคก่อนเนี่ยนะครับ Microsoft เป็นบริษัทที่มีลักษณะของความเขาใช้คำว่า hubris ในในเนี้ย hubris มันแปลภาษาไทย ได้ว่าโอหังก็ได้ก็คือ แม้ว่าจะล้มเหลวในการออก Product มากมายเนี่ยคนในบริษัทก็ยังรู้สึกว่าเรามี Product ที่ดีที่สุด เราเก่งที่สุดเพราะเรามี Windows กับ Office นะครับ มี culture ที่เขาใช้คำว่า know it all คือเรารู้ทุกเรื่องนะครับ คุณสัตยาเปลี่ยนเลยเรื่องนี้นะฮะเปลี่ยนจาก know it all เป็น learn it all เราต้องเรียนรู้ทุกเรื่องใหม่นะครับ เรื่องนี้เองคุณสัตยาพูดเรื่อง growth mindset อย่างมาก ๆ เลยนะฮะหนังสือ growth mindset ก็ได้รับการกล่าวถึงเวลาคุณสัตยาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ Microsoft ในยุคใหม่ให้ความสำคัญกับความอยากรู้อยากเห็น การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับเขาบอกว่าทั่วบริษัทเนี่ยมีสติกเกอร์เต็มไปหมดเลยในห้องนู่นห้องนี้นะ เกี่ยวกับเรื่อง fixed mindset กับ growth mindset ว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ ในสติกเกอร์จริงๆ ที่ติดอยู่ในห้องทำงานของ Microsoft เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เลยนะครับ fixed mindset meeting นะครับคืออะไร fixed mindset meeting คืออะไรนะครับ ผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะแปลไทยด้วยนะ Fixed mindset meeting คือ leads to a desire to look smart and therefore tendency to นะครับก็คือว่า Fixed mindset meeting เนี่ยทำคนพูดในห้องประชุมเนี่ยอยากดูฉลาดนะครับหนึ่งก็เลยยอมแพ้ง่ายๆนะฮะสองเห็นความล้มเหลวเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าคือไม่จะไม่เรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ สามก็คือว่าถ้าได้ feedback แบบลบก็จะไม่สนใจเลย สี่ก็คือถ้าเกิดว่าคนอื่นสำเร็จจะรู้สึกเหมือนถูกคุกคามจากความสำเร็จของผู้อื่นนะฮะห้าคือหลีกเลี่ยงความอะไรก็ตามที่ท้าทาย แต่ growth mindset meeting เนี่ยนะครับ growth mindset meeting คืออะไรบ้างนะฮะ persist in the face of setback คือต่อให้มันมีปัญหาจะสู้ต่อนะครับ see failure as an essential to mastery เห็นความล้มเหลวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำอะไรให้เจ๋งขึ้นนะครับ Learn from criticism เรียนรู้จากคำวิพากษ์วิจารณ์หรือ feedback เชิงลบ Find lessons and inspiration in success of others เวลาคนอื่นประสบความสำเร็จ อยากรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จยังไง หา แรงบันดาลใจจากเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ embrace challenges with agility นะครับ มีความท้าทายก็ดีเลยนะฮะ มีความท้าทายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ ต่อสู้หรือทดสอบความท้าทาย ทุกคนในบริษัทเนี่ยนะครับได้รับ การสนับสนุนให้ลองสิ่งใหม่ๆ ให้เรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งพึงพอใจกับผลงาน คือพยายามทำให้ดีที่สุดตั้งคำถามเยอะๆ แล้วทำตัวเป็นคนที่ยังไม่รู้อะไรนะครับ ซึ่ง culture นี้เนี่ยผู้เขียนเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ transform องค์กรมากที่สุด ผมแถมไปนิดนึงผมเคยอ่านเกี่ยวกับคุณสัตยาว่า เวลาแกไปพูดที่ไหนเนี่ยนะฮะ คือแกไม่แกไม่ชอบขึ้นไปเวที แกไม่ชอบอะไรเงี้ย บางทีมีแค่แบบ โต๊ะเตี้ยๆหรือว่าเก้าอี้เตี้ยๆแกก็ขึ้นไปยืนบนนั้นแล้วก็พูดเลย คือแกเป็นคนง่ายๆแบบนั้นนะฮะ ผมก็ไม่เคยเจอกันหรอกนะ แต่ว่า ได้ได้ยินมาเยอะมากนะฮะ จากทั้งพนักงานของ Microsoft และคู่ค้าด้วยก็ตามนะครับ เรื่องที่สองเขาบอกว่า โฟกัสที่ลูกค้า อันนี้เล่าเร็วๆ คือ Microsoft กับ Apple เนี่ยเขาเป็นเหมือนคู่คู่แข่งกันใช่ไหม แล้วก็สมัยก่อนนะก็ไม่มีทางเลยที่ Product ของ Microsoft จะไปอยู่กับ Apple ได้ เพราะรู้สึกว่าเราจะต้องไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียลูกค้าให้ Apple อะไรแบบนี้นะฮะ อะไรต่างๆนานาแต่พอคุณสัตยามาเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆ สิ่งที่เราควรจะคำนึงก็คือว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้อะไรอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเซิร์ฟถ้าเกิดลูกค้าอยากใช้ iPad เราก็ทำ Office for iPad สิ ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นและนี่เป็นสาเหตุที่พวกเราชาว Mac มี Office ใช้นะครับเรามีจะคุณจะลง Windows ก็ได้อะแต่ว่าผมผมคิดว่าไม่ควรแต่ว่า Win Office อะ คนอื่นเขาใช้ Excel กันเรา เราใช้ Mac เราก็ใช้ Excel ได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ แนวคิดเรื่องว่าเฮ้ยลูกค้ามาก่อน อะไรดีที่สุดของลูกค้าเนี่ยมาก่อนนี่คือสิ่งที่คุณสัตยาทำนะครับ ข้อต่อมาคือบางทีต้อง cut loss บ้างนะฮะเขาบอกว่าบริษัท Microsoft เนี่ยจริงๆเสียเงินมโหฬารเลยนะในการไล่ตาม Google นะครับคือคือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่อง Google อย่างเดียวแต่มันเป็นหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น เช่น มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย Microsoft อยากซื้อบริษัทชื่อ Double Click นะฮะก็ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ทันนะฮะก็เลยไปซื้อ aQuantive แทนซื้อมา หก ล้านเหรียญในที่สุดเอ้ยหกพัน ล้านเหรียญนะฮะในที่สุดก็ต้องขายไปให้ Google นะฮะในราคาที่ถูกมาก หรืออีกอันหนึ่งก็คือ Nokia เนาะซื้อมา เจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญตอนนั้นอยากจะไปสู้กับ iPhone นะครับแล้วในที่สุดทั้งคุณสัตยามาคุณสัตยาก็บอกว่าเฮ้ย มันชัดเจนอะว่า Windows Phone อะมันมันมันไปไม่ได้หรอกไอ้ Nokia Lumia อะไรเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันตาม iPhone กับ Android แบบเยอะมากเขาเรียกว่า distant third คือที่ สาม ก็จริงอะแต่ที่ สาม แบบไกลมากนะฮะ ในที่สุดคุณสัตยาก็ตัดสินใจต้อง ต้องตัดใจอะ cut loss นะครับ lay off พนักงานโนเกียไปถึง สองหมื่นหกพัน คนนะฮะในช่วงเวลาเพียง สอง ปี นะซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำที่จะทำแต่ว่าเรื่องของการ cut off เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ อย่างตอนนั้นเนี่ย Microsoft ก็มี Microsoft Band ทุกคนจำได้ป่ะนะฮะเป็นคล้ายๆ Fitbit นะครับแล้วก็ตอนแรกก็จะสู้แต่ว่าคุณสัตยาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆ Microsoft Band เนี่ยมัน คือนอกจากมันยังตาม Fitbit ไม่ทันแล้วเนี่ยแม้กระทั่ง Fitbit เองเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่ามันมันมี business model ที่ดีนะครับแล้วคุณสัตยาก็ถูกอะ turn out to be right ด้วยนะ เพราะว่า Fitbit เนี่ยตอนหลังเนี่ย Google ซื้อไป สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อย perform เท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากนั้นมันมี Smart Watch มีอะไรออกมานะฮะ อีกอันหนึ่ง ทุกการลงทุนมี opportunity cost เสมอต้องคิดถึงเรื่องนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณสัตยาแต่เป็นคุณเอมี่ฮูดคุณเอมี่ฮูดเนี่ยคนทั่วๆไปไม่ค่อยรู้จักนะฮะคนเอมี่ฮูดคือ ซี อี โอ ซี เอฟ โอ ของ Microsoft นะครับเวลาจะลงทุนในอะไร เช่นตอนนั้นมีทีม Bing จะมาขอ จะมาขอเงินเพิ่มในการทำเรื่อง ad นะครับในยุโรปกับลาตินอเมริกา หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะฮะเพื่อจะไปสู้กับ Google คุณเอมี่ก็บอกว่า เฮ้ย หนึ่งพัน ล้านเหรียญเนี่ยไปเทียบกับ Data Center ของ Azure อะไรมีโอกาส ที่จะทำกำไรให้เรามากกว่ากัน เพราะว่าการลงทุน หนึ่งพัน ล้านเหรียญที่นี่แปลว่าเราจะไม่มี หนึ่งพัน ล้านเหรียญไปลงทุนในอีกที่หนึ่งนะครับตอนนั้นก็เลยตัดสินใจ ไปทำ Azure แทนแล้วก็พบว่าก็เป็น decision ที่ถูกเช่นกัน ข้อสุดท้ายครับบอกว่า Microsoft เป็น software company เพราะฉะนั้นคุณควรจะฟัง software engineer เยอะที่สุดนะครับ อันนี้เขาก็บอกเลยว่าในช่วงของ Steve Ballmer เนี่ย Microsoft เนี่ยลืมรากของการเป็น software company เพราะว่า ซี อี โอ เนี่ยมาจาก Sales นะครับไม่ใช่ Product เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรๆก็จะกลายเป็น Sales ไปหมดโดยที่ไม่ได้ฟังจริง ๆว่า เฮ้ย software engineer เขาต้องการอะไรและอะไรคือสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับบริษัทนะครับแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาที่ Microsoft มีความสเปซสปะอย่างที่ว่านะครับแต่คุณสัตยากลับมา พอคุณสัตยาเป็น ซี อี โอ เนี่ยก็ ฟัง software engineer เรียกว่าเยอะที่สุดอะเพราะว่าเขารู้ว่ารากหรือว่าพื้นฐานจริงๆของ Microsoft อะคือบริษัทซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับผมคิดว่า ห้า ข้อนี้น่าสนใจมากเพราะว่า ถ้าใครได้อ่านเรื่องนี้จริงๆอ่ะจะจะพบว่าคุณสัตยาเนี่ยเป็นคือคือนี่เห็นหลายเรื่องนะหนึ่งคือ head สำคัญมากทิศทางจาก head สำคัญมากแล้วก็ คือคือนโยบายหลายอย่างเนี่ยแม้ว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคง run ได้ด้วยตัวเองมันแต่ไม่เลยจริงๆอ่ะมันมาจากตัวหัวหน้าหัวเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเป็น head ของทีมหรือเป็น เป็นผู้บริหารเนี่ยอย่าลืมว่าทุก decision ของคุณเนี่ยมันมีความสำคัญมากจริงๆกรณีของ Microsoft เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับวันนี้ Microsoft คือบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
พบกับรายการ สามพัน ศาสตร์ที่จะพาทุกคนมาท่องในโลกของสารพันศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ เจาะลึกคำถามเกี่ยวกับชีวิตของผู้คน และไขข้อข้องใจไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา สามทุ่มตรง รับชมได้ทางช่อง Mission To The Moon
สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.